โอ้ผ่านเลยนะครับคมทำมาอย่างดีเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่นะครับปาดหวานเจี๊ยบๆเลยนะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดมีสินค้ามารีวิวเข้าใหม่ให้พี่ๆได้รับชมรับดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับอยู่นอกสตูดิโออยู่ที่สวนข้างบ้านบรรยากาศสวยงามธรรมชาติทางสวนข้างบ้านของผมเองนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้มีสินค้าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับสินค้าเข้าใหม่ในวันนี้นั่นก็คือมีดเหน็บใบข้าวด้ามฝักไม้พยุงนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับแค่ด้ามกับฝักนี่ก็สวยงามแล้วนะครับให้ลายไม้ที่สวยงามเลยนะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูกันเลยนะครับ เมื่อเราแกะฝักออกมาแล้วนะครับเราจะได้พบกับมีดเหน็บทรงใบข้าวนะครับตามที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับเป็นลักษณะเหน็บทรงใบข้าวแบบนี้นะครับสวยงามอ่อนช้อยมากเลยนะครับมีการตอกตาโลโก้ขอให้รวยตรงนี้มาด้วยนะครับลักษณะด้ามนะครับเป็นด้ามไม้พยุงแท้นะครับแล้วก็มีการถักรัดหวายมาตรงนี้นะครับสวยงามเลยครับถักรัดหวายมาที่ตรงคอด้ามแล้วก็ท้ายด้ามนะครับสวยงามมาเลยนะครับมีการเชื่อมคอกันคอทองเหลืองนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับเล่มนี้ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยนะครับทั้งลักษณะใบด้ามแล้วก็กันคอการถักหวายนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเป็นสายมีดเหน็บนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับจะซื้อไว้ใช้งานซื้อไว้เป็นของฝากของตกแต่งของสะสมของชำร่วยต่างๆได้เลยนะครับเหมาะสมสวยงามมากเลยนะครับเราดูตัวมีดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของตัวมีดกันบ้างนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ นะครับหรือเหล็กซับเก้านะครับนำมาตีขึ้นรูปร้อนนะครับเป็นทรงมีดเหน็บใบข้าวขึ้นมาแบบนี้นะครับความยาวใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้นะครับยาวจนถึงสุดตรงนี้นะครับความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งนะครับความกว้างใบมีดนะครับอยู่ที่ สอง นิ้วครึ่งนะครับวัดในส่วนที่กว้างที่สุดตรงนี้นะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ ห้ามิลลิเมตรนะครับด้ามนะครับยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับถ้ารวมกันคอตรงนี้ยาวมาด้วยก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับวัสดุด้ามนะครับทำจากไม้พยุงแดงนะครับเน้นโชว์ลายไม้ให้ลายไม้ที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับมีการถักรัดหวายมาที่คอด้ามและก็ท้ายด้ามหูตรงนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับน้ำหนักมีดนะครับมีดเปล่านะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หก ขีดนะครับหากรวมฝักเข้าไปด้วยแล้วนะครับชั่งรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัมพอดีเลยนะครับก็เป็นน้ำหนักที่กำลังโอเคนะครับผมว่าไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับเรียกได้ว่าการทำลักษณะนี่สวยงามอ่อนช้อยอย่างงดงามเลยนะครับเป็นตามธรรมชาติเลยนะครับสำหรับใบนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับลักษณะทรงใบข้าวนะครับสวยงามนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสวยชอบถูกใจนี่ก็อย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับลักษณะด้ามนะครับเป็นด้ามไม้พยุงแดงนะครับลักษณะดูอย่างนี้เหมือนจะเป็นด้ามกลมนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับลักษณะการทำออกมาด้ามไม่ได้กลมนะครับเป็นด้ามคล้ายๆด้ามขวานนะครับกึ่งกลมกึ่งมีสันนะครับเวลาเราจับจะทำให้รู้สึกกระชับมือไม่ลื่นหลุดนะครับเวลาใช้งานนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะคอยล็อกกระชับข้อมือนะครับไม่ให้ลื่นหลุดออกมานะครับก็จับถนัดสวยงามดีนะครับมีดเล่มนี้นะครับลักษณะการเข้าด้ามนะครับเป็นการเข้าด้ามแบบกันเสียบนะครับกันนะครับยาวลงมาถึงประมาณประมาณตรงนี้ของด้ามเลยนะครับเป็นการเสียบเข้ามานะครับและใช้ที่ข้างนะครับอัดควบแน่นอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีการใช้คอทองเหลืองนะครับ ล็อกแน่นมาอีกทีนึงนะครับในส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็ใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับในการอุดเพิ่มความแข็งแรงมานะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้อย่างไม่ต้องกลัวด้ามหลุดด้ามพลอนเลยนะครับใช้งานเต็มที่ลุยๆได้เลยนะครับผมว่าตัวนี้ผสมผสานทำออกมาอย่างสวยงามลงตัวเลยนะครับด้ามนี้จับถนัดเลยนะครับใช้เดินป่าเข้าไร่เข้าสวนตัดไม้ตัดไผ่หวดหญ้าสับอะไรต่างๆได้เลยนะครับสำหรับมีดเหน็บใบข้าวเล่มนี้นะครับเราดูตัวมีดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝักมีดกันบ้างนะครับ วัสดุฝักมีดนะครับเป็นฝักไม้พยุงนะครับให้ลายไม้ที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับทั้งด้านนี้และก็ด้านนี้เลยครับนำมาประกบกันหนึ่งประณีตนะครับและก็มีการถักหวายรัดมาอย่างนี้นะครับสวยงามเลยนะครับมีถักหวายรัดมาทั้งหมดห้าข้อตรงนี้นะครับก็สวยงามเลยนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านงานโบราณอย่างนี้เลยนะครับก็มีช่องใส่ฝักตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองนำมีดใส่ฝักดูกันเลยนะครับนี่นะครับเมื่อนำมีดใส่ฝักแล้วนะครับมีดก็จะอยู่ในลักษณะกระชับสวยงามแบบนี้นะครับก็สวยงามดีนะครับฝักตรงนี้ออกแบบมาค่อนข้างพอดีค่อนข้างกระชับนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้พี่ๆนะครับคว่ำมีดลงอย่างนี้นะครับมีดอาจจะไหลออกมาได้นะครับแต่เวลามันจะไม่หลุดนะครับมันไหลแต่ว่ามันจะไม่หลุดออกมานะครับแต่ให้ระมัดระวังอย่าคว่ำนะครับเวลาใช้งานก็จับถือด้วยความระมัดระวังนะครับจับถือแบบนี้นะครับหรือจะถักเชือกรัดกับเอวนะครับให้ด้ามมีดหงายขึ้นนะครับก็สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ perfect เลยนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหน็บใบข้าวรุ่นนี้ดูกันเลยนะครับว่าความคมจะคมแค่ไหนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหน็บใบข้าวด้ามฝักไม้พยุงรุ่นนี้ดูกันเลยนะครับว่าความคมจะคมแค่ไหนเดี๋ยวลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับขึ้นชื่อว่ามีดก็ต้องทดสอบความคมกันนะครับมาลองดูกันเลยนะครับ โอ้ผ่านเลยนะครับคมทำมาอย่างดีเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่นะครับปาดหวานเจี๊ยบๆเลยนะครับนี่นะครับผมอยู่หลังกล้องอาจจะไม่ถนัดนะครับติดกล้องมากนะครับอ่ะนี่ครับอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบผ่านสบายเลยนะครับสำหรับมีดเหน็บใบข้าวรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆมาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีดเหน็บใบข้าวด้ามฝักไม้พยุงเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้นะเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับเป็นสายสะสมมีดเหน็บมีดไทยมีดด้ามไม้พยุงลายสวยๆเน้นงานสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับผมมองไว้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับเหมาะแก่การสะสมเหมาะแก่การนำเป็นของฝากของที่ระลึกอะไรต่างๆได้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับเล่มนี้นะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหามีดใช้งานนะครับที่ไว้ใช้งานต่างๆไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าครับกะใช้ทีเดียวคุ้มๆนะครับเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มที่ตอบโจทย์นะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับเล่มนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี EMS นะครับพร้อมกับฝักแบบนี้เลยนะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าอย่าคิดนานเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับราคาค่าตัวอาจจะสูงนิดนึงนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ด้วยวัสดุคุณภาพนะครับเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ เหล็กซับเก้านะครับตีขึ้นรูปร้อนเป็นทรงแบบนี้นะครับกันคอทองเหลืองเชื่อมงานอย่างปราณีตนะครับด้ามไม้นะครับใช้ไม้คุณภาพเน้นงานสวยงามเน้นงานโชว์นะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับทั้งตัวด้ามมีดแล้วก็ฝักมีดเลยนะครับผมว่าด้วยราคานี้ก็ยังเป็นราคาที่รับได้นะครับสมเหตุสมผลนะครับสำหรับราคานี้นะครับกรรมวิธีการผลิตแบบประณีตนะครับตามกระบวนการสูตรของช่างต่างๆนะครับมีการอบชุบคืนไฟใบมีดนะครับแข็งแรงแน่นอนครับสามารถใช้งานหนักทำไปใช้งานจริงๆได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับราคา สาม พันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี EMS นี้นะครับและผมก็ยังดูแลการใช้งานตลอดชีพนะครับหากพี่ๆนำไปใช้งานหนักเอาไปใช้งานอะไรเกิดอุบัติเหตุ มีดมีอุบัติเหตุบินหักเบ้คดงอหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถส่งมาซ่อมบำรุงกับผมได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับดูแลการใช้งานตลอดชีพเลยนะครับสำหรับมีดสั่งทำมีดงานพิเศษพรีเมียมแบบนี้นะครับข้อห้ามต่างๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับอย่านำมีดนะครับไปฟันหินเหล็กตะปูนะครับผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับเนื่องจากมีดนะครับออกแบบมาให้ใช้ตัดไม้ตัดไผ่ดำรงชีพหรือดำรงชีพในครัวเรือนในป่าต่างๆนะครับไม่ควรนะครับนำไปฟันหินเหล็กตะปูนะครับหนึ่งนะครับมีดอาจจะเสียหายได้นะครับสองนะครับถ้าทำโดยไม่ระมัดระวังนะครับตะปูหินเหล็กอะไรที่นำมาทดสอบครับอาจจะกระเด็นใส่ผู้ทดสอบได้นะครับซึ่งเป็นอันตรายมากนะครับไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับเห็นดูคลิปวิดีโอนี้แล้วครับเห็นมีดนี้แล้วสวยชอบถูกใจอยากสั่งซื้อนะครับก็สามารถทำรายการติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับผมได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับหรือพี่ๆนะครับสามารถแอดไลน์ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสามารถส่งรูปส่งข้อความมาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับแชมป์ขายมีดยินดีให้บริการนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดและมีดเหน็บใบข้าวด้ามฝักไม้พยุงรุ่นนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาพี่ๆและกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ